สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นครับผม ตำบลชนบทนี่ครับ มาดูวัดหนองครับวัดบึงแก้วครับผม มีสิมโบราณแล้วก็ลอดโบสถ์ได้ด้วยครับ ที่นี่มีแม่ตะเคียน ทอง สายมูชอบมาครับที่นี่ เข้าไปดูกันครับ วัดบึงแก้วครับที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ครับ ก็ คู่กับอำเภอชนบทมายาวนานแล้วฮะ ก็มีขอนตะเคียนแล้วก็จากสมัยก่อนน้ำก็จะท่วมเวลาน้ำล้นจากหนองกองแก้วครับ ต่อมาเขาก็ดีดโบสถ์ขึ้นครับทำบูรณะใหม่ ในโบสถ์นี่สร้างแต่ปีหนึ่งเก้าเลยนะครับ นี่ก็มา บูรณะแล้วก็ ดีดโบสถ์ขึ้นนิดนึง แล้ว สามารถลอดโบสถ์ได้ครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็เป็น แม่ตะเคียนครับ ขุดได้ที่หนองกองแก้วนี่แหละ ส่วนตรงโน้นก็คือสิมโบราณฮะ โบสถ์ที่วัดบึงแก้วเขามีให้ลอดฮะแต่ว่าไม่น่าจะเปิดแล้วครับ นี่ฮะ เป็นประตูลอดโบสถ์ ครับ โอ้เปิดนะครับเปิดเปิดเปิด ทางลงโบสถ์ครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพาลงไปครับ ครับไม่ได้เปิดไฟ ลอดโบสถ์ไปทางนู้นครับ ต้องเปิดไฟเองครับ เดี๋ยวนะไฟไม่ติดครับ สงสัยต้อง ถ้ามาก็ต้อง ขออนุญาตทางวัดนะครับ เพราะไม่รู้เปิดไฟตรงไหน นี่ครับ ออกมาก็ออกมาแค่นี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็นสิมโบราณ สร้างขึ้นเมื่อสร้างวัดก็สองสี่สี่หนึ่งอะไรนู่นนะฮะ สมัยก่อนผมเด็กๆก็ ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับไม่ได้มีน้ำล้อมรอบแบบนี้ คือเขา ทรุดโทรมฮะ แล้วก็มาทำทีหลังตรงนี้เป็นบึงน้ำในทำทีหลัง เป็นน้ำข้างหน้าในทำทีหลังเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในครับ ลวดลายปูนปั้นอะไรก็ยังเหลืออยู่ครับ นี่ผมมาก็ช่วงบ่ายแล้วบ่ายสาม เนี่ย ทำหลังคาใหม่ครับ เป็นสิมโบราณที่ยังเหลืออยู่ในขอนแก่นนี่ก็ สามสี่ที่ครับ ลายปูนปั้นเขียนสีครับ ลายหน้าบันเก่ายังเหลืออยู่ครับ ข้างใน นี่ครับ มีพระพุทธรูปโบราณครับ ลายเขียนสีก็เป็นนกเป็นช้างนี่ครับ ส่วนด้านข้างก็ไม่เหลือแล้ว ครับ ผุพังไปมากครับ มีพุทธรูปโบราณครับ ผุพังครับมันหลายร้อยปีเนาะก็ประมาณนี้ครับ พุทธรูปโบราณนี่ก็ ลงรักปิดทองเป็นไม้ครับผุพังไปหมดแล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะไม่เหลือแล้วครับเนี่ย ในองค์ด้านข้างนี่ครับ ที่ลงรักปิดทองไว้ ความชื้นนะทำให้ทุกอย่างมันผุพังไป โบสถ์ที่นี่ถือว่าเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับไม่มี หน้าต่าง เนี่ยหน้าต่างก็มีแค่นี้ ประตู มีหน้าต่างสองบาน ส่วนภาพเขียนสีก็ไม่มีแล้วครับ ครับ หน้าก็ประมาณนี้ครับ ได้รับการบูรณะใหม่ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ทำอะไรไว้นะพังหมดครับ ทางอีสานเขาเรียกว่าสิมครับ ลักษณะนี้ สิมเก่า สิมก็คือโบสถ์นั่นแหละฮะโบสถ์เล็กสมัยโบราณ ลายปูนปั้นก็มีให้เหลือชมเล็กน้อยครับ ลวดลาย ปูนปั้นก็ มีให้เห็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นขอนไม้ตะเคียนนะฮะที่อยู่ที่วัด เอาขึ้นมาจาก หนองอองแก้วเรานี่แหละ ใหญ่มากครับ สายมู ต้องมาลองครับผม ครับยาวไปนู่นแล้วครับ ครับ ที่นี่วัดบึงแก้วครับ ถ้ามาอำเภอชนบทก็ส่วนมากเขาจะมาซื้อผ้าไหมกันครับ นี่เป็นแหล่งผ้าไหม ที่สวยงามติดอันดับครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมด้วย ครับ มาอำเภอชนบทแวะมานะครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ เพื่อนบ๊ายบาย